มอบ ขออนุญาตพื้นที่ของสวนน้ำบุ่งตำรวจเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นะครับ โดยพันตรีสุชาติชาวนานะครับ น้ำทุกปีที่เราจัดนะครับ เราก็มอบเงินให้กับสวนน้ำบุ่งตำรวจเพื่อใช้พัฒนาสวนน้ำให้สวยงามนะครับ จัดหน้าหน่อย
ทุกท่านคะวันนี้เรามีช่างภาพจากไอชุดรันนะคะทีมไอชุดรันจะมาถ่ายภาพให้เราวันนี้มี5 อะไรเรียกช่างภาพได้เลยเพราะเรามีโปรเหมา249
มา ป้าสี ตรงนี้ป้าสี ต้องให้ผู้อาวุโส
บาทนะคะ
โอเค อ้าว พี่ยศถ่าย
เชิญนะคะ
เชิญกรรมการถ่ายภาพแป๊บนึงถ่ายภาพแล้วก็จะได้ปล่อยครับมาเชิญเอาข้างล่างเลยมา
ระวังด้วยนะคะจักรยานนะเผื่อตรงนี้เจ้าหน้าที่อาจจะเผลอมองทางอื่นนิดหน่อยนะคะเราดูแล2ไปค่ะ
ไปครับไปแล้วระวังนะครับเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้ายนะขอทุกท่านวิ่งด้วยความสุขและดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะโดยการที่ต้องระมัดระวังอย่าให้เราเกิดการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุแต่อย่างใดนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกท่านขอให้วิ่งด้วยความสนุกค่ะแล้วพบกันที่เส้นชัยนะคะ
อย่าลืมยิ้มเมื่อเห็นช่างภาพนะครับ
อย่าลืมนะคะช่างภาพเรามีเยอะพอสมควรไปแล้วค่ะขาแรง นะคะเราอยู่มุมสีน้ำเงิน
ผู้ชายแดงไม่ใช่เหรอ ผู้ช
อ๋อโทษทีค่ะโทษทีผู้ชายสีแดงสีแดง
ายสีแดงคนแรกเข้า11 นาที
เรียบร้อย 11 นาที
11 นาที
54 วินาท
55 54คนที่
ี ว่า5 นาทีไม่ใช่เหรอคะพี่มอนบอกหนูว่า5 นาที
ตามมาครับตามเข้ามาตาเดินผ่านเลยครับเดินผ่านไปเลย
ผู้ชายอ้าวดีค่ะอันดับที่ 3 อันดับที่ 4 มาแล้วอันดับที่6
มาครับคนที่ 3 คนที่ 4 ดูความเร็วมาคน 12 นาที
47 48 40แรงกว่าผู้ชายด้วย
น้องก้อย มาดู
ที่สำคัญแรงกว่าผู้ชายด้วย
น้องเข้าสีแดงเข้าสีน้ำเงินลูกเข้าสีน้ำเงินผู้หญิง 13 นาที
โอ้ผู้ชายมาลูกนี่ ไปเลยโอ เค
โอเค
เก่งมาก 13 นาทีเหยียดร่างกายให้พร้อมนะคะ
คนแรก 13 นาที
โอเคค่ะกลับขึ้นมาค่ะนี่มาตรงบริเวณหัวไหล่นะคะเราชูมือออกไปข้างนอกสองข้างค่ะเอานะคะหันไปทางหัวไหล่ โอเค หันศีรษะไปทางหัวไหล่มันจะทำให้เรายืดได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มาหมุนหัวไหล่หน่อยเบสิกมากๆเลยท่านี้นะคะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าเอวดีมากๆนะ มาของเราเอวเยอะมาก ให้ตัวด้วยนะคะแล้วก็มีการยืดเหยียดในส่วนของหน้าขาด้วยนะคะ โอเคค่ะเปลี่ยนข้างค่ะยกขึ้นมาขาขึ้นมา
4 3 2 Butterfly
เปิดฝ่าเท้านะคะ
4 3 2แขนบน
โอเคกลับขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะทุกท่านตบท้ายด้วยการกระโดดตบ20 ครั้งไปค่ะ 2 3 4 5 6